เฉลิมพระชนมพรรษา พระพันปี น้อมเกศี เทิดบารมีสิริสมัย พระศกชน น้อมกมลถวายชัย รวมดวงใจณราไทย ถวายพระพร เฉลิมพระเกียรติ ประเสริฐยิ่ง มิ่งขวัญหล้า พระกรุณาใหญ่ยิ่ง ดังสิงขร พระเมตตาล้นฟ้านภาภรณ์ ทรงอาทรราษฎรทั่วอาณา ขอทะทรงสราญเกษม เปรมหทัย เพลิดพิไลไพบูลย์สวัสดิ์เทพรักษา บันดาลดล มงคลชัยไท้เทวา นบวันทา องค์มาตา ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ว่าที่ร้อยตรีสุรศักดิ์ ชัยตาแสง ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร พร้อมด้วยคณะอาจารย์ เจ้าหน้าที่ และนักศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีชุมพร